สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เหน่งมิซูค่ะ ค่ะวันนี้พี่เหน่งจะพาคุณลูกค้ามาชมไทรทันสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาค่ะ รุ่น จี ที ค่ะรุ่นนี้ พี่เหน่งจะพาคุณลูกค้ามาชมนะคะว่าก่อนที่พี่เหน่งจะไปส่งมอบรถเนี่ยพี่เหน่งแต่งอะไรให้คุณลูกค้าเท่ๆบ้างนะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น จี ที ค่ะ ราคารถ แปดแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะคะ คุณลูกค้ารุ่นนี้ เดี๋ยวพี่เหน่งจะพาคุณลูกค้ามาชมอันดับแรกเลยค่ะในตัวของกระจังหน้าเลยค่ะ กระจังหน้าตัวนี้เดิมๆคือจะเป็นสีโครเมียมนะคะ พี่เหน่งแต่งเป็นสีดำให้ลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ ดุๆอย่างนี้เลยนะคะ ในตัวของกระจังหน้า ถัดลงมาในตัวของตัวนี้ค่ะตัว C ปกติจะเป็นสีโครเมียมเช่นกัน พี่เหน่งก็ให้มันแต่งให้มัน match กับตัวกระจังหน้าค่ะ สีดำสีดำเงาค่ะคุณลูกค้า มันจะมีดำด้านดำเงานะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าที่จะชอบแบบแบบไหนนะค่ะ ในตัวของถัดออกมาในตัวของครอบไฟหน้า ครอบไฟหน้าตัวนี้พี่เหน่งแต่งเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็เดินด้วยเส้นแดงแบบนี้ค่ะ มีโลโก้ไทรทันด้วยนะคะ น่าใช้มากค่ะ ดูดุดันมากขึ้นเลยนะ ถัดออกมาในตัวของครอบ ไฟตัดหมอก พี่เหน่งก็แต่งให้ลูกค้าเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ เพื่อ match ให้กระจังหน้าค่ะ ถัดลงมาในตัวนี้ค่ะ ตัวครอบกันชนหน้าตรงนี้นะ ตัวนี้สไตล์ออฟโรดค่ะคุณลูกค้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีไฟ daylight ตรงนี้ด้วย เพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ ดูดุดุ match กับตัวกระจังหน้าเลยค่ะ และที่สำคัญเลยในตัวของสกู๊ปฝากระโปรงหน้าเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านอย่างนี้เลย รอรอดูดุอย่างนี้เลยค่ะ แต่งแบบออฟโรดอย่างนี้เลยให้ลูกค้านะ เดี๋ยวถัดมาค่ะ ตัวที่พี่เหน่งแต่งให้ลูกค้าอีกก็คือในตัวของคิ้วล้อค่ะ คิ้วล้อตัวนี้เขาเรียกว่าคิ้วล้อสีดำด้านแบบมีหมุดค่ะ เช่นกันค่ะ จะมีทั้งดำด้านและดำเงาค่ะ คุณลูกค้า แต่ว่าคุณลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะ ดูดุดุแบบนี้เลยค่ะ ถัดออกมาในตัวของกระจก กระจกมองข้างปกติจะเป็นสีโครเมียมเช่นกันค่ะ แต่ตอนนี้พี่เหน่งทำเป็นสีดำ ดำเงาเพื่อเพื่อให้มัน match กับตัวกระจังหน้า สังเกตได้ว่าจะมีทั้งดำด้านและดำเงา อันนี้ลูกคุณลูกค้าเลือกมาค่ะ เพื่อให้มันดูดุดันมากขึ้นนะค่ะ แล้วก็ในตัวของราวหลังคาค่ะราวหลังคาตัวนี้พี่เหน่งแจ้งเลยนะว่าไม่ได้เจาะนะคะ ไม่ได้ทำให้ warranty รถเสียเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวพี่เหน่งดึงให้ดูนะคะ คุณลูกค้าสามารถเอ่อใช้แหลกหลังคาได้เลย ใช้งานได้จริงค่ะตัวนี้ค่ะ ถัดลงมาในตัวของตัวตัวเบ้ามือจับค่ะ ตัวเบ้ามือจับตัวนี้ตัวรองเบ้าและตัวที่จับตัวตัวรองเบ้าตัวนี้เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็มีโลโก้ไทรทันเท่ๆอย่างนี้เลยนะ แต่ว่าในตัวของเอ่อที่จับคุณลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาค่ะ จะดู match กันนะ ส่วนลายค่ะ สติกเกอร์ลายตัวนี้พี่เหน่งแจ้งเลยว่าลายอย่างนี้คือคือคือคล้ายๆจะเรียกว่าลายสาดโคลนประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าลายเนี่ยจะมีให้คุณลูกค้าเลือกหลายลายเลยนะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกค่ะ ลายตัวนี้ยาวมาถึงด้านหลังเลยค่ะ แบบนี้เลย นะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือตัว roll bar ตัวนี้ค่ะตัว roll bar ตัวนี้เพิ่มความดุดันได้มากขึ้นอันนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นของแฮมเมอร์ค่ะตัวนี้เช่นกันค่ะตัวตัวของ roll bar เนี่ยคุณลูกค้าสามารถเลือกเลือกแบบเลือกลายได้เช่นกันนะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะเท่ๆเพราะจะได้ match กับด้านหน้านะคะอันดับแรกในตัวของเอ่อข้อไฟท้ายข้อไฟท้ายก็เป็นสีดำด้านแล้วเป็นชุดเดียวกับตัวข้อไฟหน้าค่ะก็จะมีเส้นตัดด้วยสีแดงแบบนี้เป็นชุดเดียวกับตัวข้อไฟหน้าเป็นชุดเดียวกันค่ะแล้วก็ในตัวของข้อฝากระโปรงท้ายค่ะคุณลูกค้าดูดุดันมากค่ะดูสวยงามมากมีโลโก้ตรงมิตซูบิชิข้างท้ายด้วยเป็นชุดเดียวกับตัวสกู๊ปฝากระโปรงหน้าเลยค่ะ ดุทั้งด้านหน้าและด้านท้ายนะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะคุณลูกค้าในรุ่นของรถนี้ที่พี่เหน่งจะไปส่งคุณลูกค้ารุ่นนี้เป็นรุ่น จี ที เกียร์ธรรมดาค่ะ มีกล้องรอบคันด้วยค่ะเดี๋ยวพี่เหน่งพาชมด้านในดูนะคะ เดี๋ยวพี่เหน่งพาคุณลูกค้าชมด้านในนะคะ ค่ะ ด้านในอันดับแรกเลยคือในตัวของกุญแจค่ะกุญแจเป็นกุญแจ เค โอ เอส ค่ะตรงนี้แล้วก็จะมีระบบความปลอดภัยตรงนี้ก็คือจะเป็นระบบเสถียรภาพการทรงตัวค่ะในรุ่นของ จี ที เรามีให้นะคะแล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปรับเอ่อปรับปรับไฟหน้าค่ะปกติจะอยู่เลขศูนย์นะคะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าบรรทุกของหนักไฟมันแยงตาของเพื่อนร่วมทางสามารถปรับลงได้เลย จะมีเฉพาะมิตซูยี่ห้อเดียวนะคะรุ่นนี้ค่ะในตัวของฟังก์ชันของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้วยตะเข็บสีเทา ตัดกับเบาะนะคะส่วนด้านซ้ายตัวนี้จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับมุมมองของกล้องสามารถเราสามารถนั่งอยู่สามารถมองด้านหน้าด้านข้างได้เลยนะคะตัวนี้ระบบความปลอดภัยเยี่ยมมากเลยแล้วก็จะมีปุ่มรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้ด้วยที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ ส่วนหน้าจอตัวนี้หน้าจอมีขนาดเจ็ดนิ้วค่ะเป็นหน้าจอระบบรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะตัวนี้ใช้งานได้ดีมากมีกล้องกล้องรอบคันแล้วก็กล้องหลัง ให้ด้วยค่ะค่ะส่วนแอร์จะเป็นแอร์ออโต้ค่ะคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะ ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์หุ้มหนังเช่นกันค่ะแล้วก็เป็นเกียร์หก speed ค่ะอย่างนี้นะเบาะจะเป็นเบาะหนัง เดินด้วยตะเข็บสีเทาแบบนี้เลยค่ะสวยๆจากโรงงานนะคะรุ่นนี้ เดี๋ยวเป็นอย่างพาคุณลูกค้าชมด้านหลังนะคะว่านั่งสบายและกว้างขวางมากๆเลยค่ะไปกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเป็นอย่างพาคุณลูกค้าชมด้านหลังนะคะเบาะด้านหลัง สังเกตได้เลยค่ะตรงเราจะมีราวจับตรงนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะเหมาะเวลาเราขึ้นพอรถเราเป็นตัวสูงยกสูงเบาะของเรานะคะคุณลูกค้าอยากให้คุณลูกค้ามาทดลองขับดูเพราะว่านั่งสบายมากค่ะด้านหลังนั่งได้เต็มขาแล้วก็กว้างขวางมากจุดนี้ก็จะมีจุดชาร์จไฟตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในตัวของนี้ก็จะมีที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วไปนะ ลองให้คุณลูกค้าที่ลองมานั่งดูค่ะกว้างขวางมากน่าใช้มาก เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้ากับไทรทันสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาคันนี้คุณลูกค้าชอบไหมคะพี่เหน่งแต่งให้ดุดุออฟโรดอย่างนี้เลยยังไงแล้วคุณลูกค้าที่สนใจสามารถทักถามพี่เหน่งได้นะคะตามเบอร์และเพจลิงก์ตามที่พี่เหน่งปักไว้ด้านล่างนะคะส่วนแคมเปญก็คือดอกเบี้ยพิเศษต่างๆมีให้ลูกค้ามากมายพร้อมของแถมมากมายเลยยังไงแล้วคุณลูกค้าทักถามพี่เหน่งได้นะคะยังไงแล้วพี่เหน่งฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดแคมเปญดีๆของพี่เหน่งนะคะส่วนวันนี้พี่เหน่งขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ